ครับสวัสดีครับวันนี้ผมก็จะ มาอธิบายการทำงานให้ให้ฟังนะครับ เพราะว่า เพราะว่ามันก็จะมีหลายหลายระบบในเครื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็น soft start แล้วก็ระบบ soft start ขาออก แล้วก็ระบบ protect เครื่อง อีกยังมีอีกระบบที่แบบว่า เวลาเราเปิด เครื่องไว้นะครับ ส่วน ไฟดับปุ๊บเรามาอย่างเงี้ย เผอิญว่าเราเราต่ออยู่ในโหลดอยู่แล้วครับ ตัวนี้ผมก็เลย หลังจากที่ได้ทำวงจรอะไรหมดแล้ว test ตู้เชื่อมอะไรแล้ว ผมก็เลยมา ป้องกันในส่วนนี้เพิ่มเข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมจะผมจะให้ดูนะว่า ว่าการทั้งการ protect การอะไรของเครื่องมันเป็นยังไง แล้วไปปรับตรงไหนนะครับ ตอนนี้เนี่ย ผมยังไม่ได้เปิดเครื่องนะครับ เดี๋ยวเวลาที่ ผู้ชมหรือผู้ติดตามดูก็ มันจะมีตรงนี้ให้วัดคลื่นให้ดูนะครับคลื่นที่ออกจากเครื่องตัวนี้นะครับ คลื่นที่ออกจากเครื่องตัวนี้แล้วผม ผมคีบตรงด้านบนเลยนะครับ มันจะออกมาฝั่งนี้ ส่วนตัวนี้เป็นจะเป็นปลั๊กเสียบที่ใช้ test นะครับ เดี๋ยวมันจะลองเปิดเครื่องให้ดูนะ ว่าตอนเปิดเครื่องตอนแรกเนี่ย เครื่องมันจะทำอะไรบ้างนะครับ คร่าวๆก็คือเปิดปุ๊บ มันจะมีระบบ soft start อยู่สองตัวนะครับ วันนั้นอาจจะเห็นผม ผมเขียนตัวนี้นะครับ ที่ว่าเป็น boolean นะครับ เนี่ยผมก็จะ เฉลยให้ฟังว่า ทำไมผมถึงต้องใช้ ของ boolean นะครับ ก็มันไม่ได้มีอะไรมากครับ ก็คือ ไอ้ soft start ตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองนี่ครับ ตัวที่สามเนี่ย ถ้าเมื่อไหร่ที่มันที่มันยังไม่ทำงานหมดเนี่ย เกิดมีตัวใดตัวหนึ่งทำแล้ว แต่ตัวนี้ยังไม่ทำเนี่ย R start ตัวนี้มันจะขาดนะครับ มันก็จะเป็นปัญหากับ soft start ตัวนั้นพังไปก่อนเพื่อน นะครับ ผมก็เลยมีชุดวงจรตรวจจับตัวนี้ เพื่อไปสั่งให้ ซี พี ยู นะครับ ว่า ทั้งหมดนี้ต้อง ต้องทำงานหมดเรียบร้อยก่อน ซี พี ยู ถึงจะสั่งปล่อยไฟออกนะครับ ประมาณนี้ นะครับ ก็มีก็มีเท่านี้ที่ผมทำโพสต์วันนั้นนะนะดึกๆนะผมนั่งคิดเป็น ตั้งนานนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน นะครับ เครื่องมันก็จะมีสองจอนะครับ จอไฟเข้าไฟออก แล้วก็จอนี้จะวัดไฟของ พี เอฟ ซี แล้วก็ในส่วนของ การ protect อะไรมันก็จะมันก็จะสั่งจากจอนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น soft start หรืออะไรพวกนั้นนะจอนี้จะลิงก์ไปหมดนะครับ มีสายประมาณ แปดเก้า เส้นที่ออกจากจอนะครับ นะผมจะเปิดเลยนะครับ ปึ๊บ นะครับ ตอนแรกเนี่ย เราจะได้ยินเสียงเครื่องทำงานก็คือ ติดครึ่งหนึ่งครั้งนะครับ แล้วในในในขณะนี้เนี่ย เครื่องมันกำลังเตรียมการอยู่ระหว่าง พี เอฟ ซี หนึ่งตัวกับตัว Soft Start อีกตัวหนึ่ง กับบอร์ด High Volt นะครับ มันกำลังเตรียมการของมัน ก็คือมันจะดูไฟทุกอย่างให้ครบก่อนทั้ง test พัดลมด้วยตอนเปิดนะครับ มันจะ test พัดลมก่อนว่าทุกตัวนั้นโอเคไหม นะครับ พอมันได้ที่หมดแล้วนะ soft start ทำงานเรียบร้อยหมดไฟนิ่งแล้วมันจะสั่งเปิดไฟออกทันทีนะครับ นะครับ ตอนนี้พัดลมหยุดก็คือไฟออกแล้วดูจากคลื่นนะครับ ดูจากคลื่นตรงนี้ นะครับ ไฟออกแล้วแล้วทีนี้ ส่วนการ protect นั้น อ่าผมจะตั้งไปให้ ส่วนถ้า ลูกค้าไม่ต้องการให้ protect ได้ไหมเอาดันไปหมดเลยก็มาปรับในบอร์ดนะครับ ในบอร์ดนี้นะครับ ในบอร์ดตรงนี้นะครับ มันจะให้ปรับ protect ตรงนี้นะครับ เราต้องเปิดฝากล่องออกนะครับ แล้วทีนี้มาดูว่า ผมจะ ตอนนี้นะผมผมตั้ง load ไว้ที่ ไม่เกินพันวัตต์นะ แต่ว่ามันจะทำงานได้ที่หกร้อยวัตต์ ผมจะมี load อะไรบ้าง โหลด โหลดตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ก็คงอาจจะเห็นผมผมเคย test ตู้เชื่อมอะไรไปแล้วนะครับ พวกนั้นมันวัตต์สูงก็เครื่องเดียวกัน แต่ว่าวันนี้ผมก็เลยมาลองต่ำๆดูเรื่องการจำกัด load การ protect load ให้ดูนะครับ อ่า ตัวนี้มันกินที่หกร้อยวัตต์นะ หกร้อยวัตต์เดี๋ยวเรามาดูจอนะ นะครับ ตรงนี้หกร้อยวัตต์ แล้วก็จอไฟเข้าเท่าไหร่นะครับ เท่าไหร่เท่าไหร่ อ่า ตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันจะบอกค่า จอตรงนี้ V แล้วก็ตรงนี้วัตต์ แล้วก็ตรงนี้อุณหภูมินะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นค่า power factor เราจะสังเกตว่าเวลาเราปิดนั้น ปิดโหลดไม่มีโหลดนะค่า power factor มันจะยังไม่นิ่งนะครับ เพราะมันยังไม่รู้นะครับ จอตัวนี้ก็คือไฟมาจากไฟบ้านนะครับ ที่จ่ายให้ พี เอฟ ซี นะครับ มันยังไม่รู้ตอนผมเปิดโหลดนะครับ นะครับ มันก็จะขึ้น ศูนย์จุดเก้า ความหมายของคำว่า ศูนย์จุดเก้า นี้ก็คืออะไร เมื่อเราคำนวณมาแล้ว เราต้องมามาคูณตัว ศูนย์จุดเก้า ด้วยนะครับ มันถึงจะออกตรง นั่นหมายถึงว่า ศูนย์จุดเก้า นี้เข้าใกล้หนึ่งเท่าไหร่ นั่นคือค่า พี เอฟ ที่ดีนะครับ ตัวนี้ก็คือขาออกนะครับ พี เอฟ ส่วน พี เอฟ ซี ตอนนี้ ตอนนี้ พี เอฟ ซี บูตมา สามร้อย สามร้อย สามร้อยสอง โวลต์นะครับ มันไม่ไม่เห็น เพราะว่าตัวนี้ผมไม่ได้เขียนให้ปิดจอได้นะครับ มันไม่เห็น สามร้อยสอง วี ที่ตั้งต่ำๆก็คือมันจะไม่ได้ไปดึงไฟบ้านเรานะครับ มันจะดึงเอาตัวแผงนะครับ ตัวนี้ขึ้นนะครับ ขึ้นตัวนี้เดี๋ยวผมลองปิดโหลด ปิดโหลดนะครับ ดูนะกระเพื่อมไหมนะครับ โหลดหกร้อยวัตต์นะครับ เห็นไหมนะครับ แล้วทีนี้พอพอผม test โหลดตัวนี้ไปแล้วนะ ผมจะ ผมจะลองเสียบวัตต์ที่ที่สูงกว่านี้ทีนี้นะครับ ก็คือเป็นเตารีดนั่นเองนะครับ เตารีดครับ ตัวนี้ก็มันมันประมาณพันวัตต์นะครับ เก้าร้อยห้าสิบวัตต์นี่แหละ เดี๋ยวตอนมาทำงานเราก็มาดูจอก็ได้ครับดูจอเสียบเข้าไปนะครับ เปิดเปิดไปเลยก็ได้นะครับ เสียบเลยนะครับ ดูนะครับ มันมันมันจะตัดนะครับ พร้อมกับสั่งให้พัดลมระบายอากาศด้วยนะครับ มันจะพุ่งออกมาเลยพัดลมสี่ตัวนะครับ เห็นไหมครับ มันจะไม่มีไฟออก แล้วทีนี้ผมจะ reset ให้ดู มันจะมีปุ่ม reset แถวจอนะครับ ว่าว่าถ้าโหลดเกินแล้วผมมา reset เป็นยังไง เห็นไหมครับ โหลดเกินแล้ว reset ยังไงมันก็ตัดเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ผมจะให้มันไม่ตัดนะครับ ผมก็มาปรับตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้หมุนสักประมาณ สองสาม มิลนะครับ เพราะว่าอาชั้นผมใส่เยอะ เห็นไหมครับ ครับ มาดู ตรงนี้นะครับ กินประมาณเก้าร้อยวัตต์นะครับ เก้าร้อยวัตต์แล้วก็ พอ อุณหภูมิเนี่ย พัดลม พี เอฟ ซี บ้างพัดลมตัวนี้บ้างเนี่ยพออุณหภูมิตรงนี้นะครับมันถึงสี่สิบห้าองศาเนี่ย มันก็จะสั่งพัดลมทำงานนะครับพอ หมดระยะเวลาที่แบบว่ามันระบายความร้อนแล้วซิงค์มันลดลง มันก็จะปิดเพราะว่าเหตุผลนี้ทำไมต้องให้ปิดให้เปิดเองเพราะว่า ถ้าเราต่อตลอดนั้นพัดลมมันจะเสียเร็วนะครับ เราต้องให้มีช่วงที่มันร้อนแล้วพักมันร้อนแล้วพักด้วยพัดลมนะครับ อันนี้ แล้วก็ลุกขึ้น นะครับ ก็ประมาณนี้เตาเตารีดนี้มันจะแช่เลยนะครับ นอกจากว่า มันจะร้อนแล้วมันจะตัดเองเท่านั้นมันถึงจะปิดแล้วก็เปิดใหม่ปิดแล้วก็เปิดใหม่อย่างนั้นนะครับไอ เตารีดนะครับ ตอนนี้ที่ผมรันตอนนี้นะ อุณหภูมิตัวนี้วัดจากซิงค์ของไฮโวลต์นะ ตัวนั้นนะครับตัวนั้น ดูตรงนี้นะครับสามสิบสององศานะครับ ไฟ ไฟตอนนี้มันมันตัดแล้วตัวนี้นะครับนั่นแหละ ก็ ในระหว่างที่เรา ที่เรา ที่เราต่อเข้าไปในระบบแล้วนั้นนะครับเราจะเปิดสวิตช์นี้ไม่เปิดก็ช่างนะครับถ้าไฟดับไฟมา มันก็จะมาของมันเองนะครับ แล้วทีนี้ผมจะลองกับ กับตัว นี้ให้ดู ตัวนี้นะว่าสมมุติว่า ถ้าอยู่ในโหลด เอาได้บอกผมก็ได้ครับเพราะว่าตัวนี้มันร้อนแล้ว ตัวเนี้ย มันร้อนแล้วมันจะไม่ทำงานต้องรอให้มันเย็นก่อนตอนรีดนะนะ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูว่า ผมจะเปิดเปิดเครื่องไว้เลยนะครับ นี่เอาลงก่อน ว่า ตอนที่ที่ผมห่วงที่สุดนะครับของเรื่องเรื่องบอร์ด hivolt หรือว่าเครื่อง hivolt เนี่ยไม่ได้ห่วงอะไรห่วง ห่วงตอนที่มันอยู่ในโหลดแช่ แล้วไฟตกไฟดับแล้วเครื่องมา ไม่ว่าจะกรณีไหนก็ช่างครับอาจจะ เราไม่มีทางที่จะมานั่งเฝ้าแล้วไฟดับปุ๊บมาปลดโหลดได้นะครับ ตรงนี้ตรงนี้มันจะสำคัญเลยเพราะว่ามันระบบมี soft start พวก R จ่ายประจุเรื่อง C พวก capa พวกนี้มันต้องมีนะครับ พอมีแล้วมันเกิดปัญหาก็คือถ้าอยู่ในโหลดปั๊บเมื่อไหร่แล้วไฟดับ แล้วมาอย่างเงี้ยครับตรงตรงนี้จะเกิดทันที R start จะขาดไปเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็จะเอา เอาโหลดแช่ไว้นะครับ แช่ไว้นะแล้วผมจะปิดเลย นะครับตรงนี้ก็คือผมเปิดไว้ นะผมปิดเครื่องแล้วนะครับ สวิตช์ตัวนี้ก็ on อยู่ แล้วผมจะ ไปเปิดเครื่อง อ่า ตรงนี้ไฟดับนะครับ สาธิต อ่า นี้ไฟมานะครับ นะครับ เห็นไหมตอนนี้ไฟไฟมา มันยังไม่จ่ายโหลดออกนะครับ มันต้องรอให้ soft start ทุกอย่างนิ่ง แล้วก็ ไฟใน พวก capa นั้นพอ พอที่จะขับโหลดออก มันถึงจะสั่งการทำงานขับ ปล่อยไฟออกมานะครับ ผมจะไม่ได้ใช้ เอ็น ดี ซี นะครับ เพราะว่า เอ็น ดี ซี มัน เวลามันมาแล้วเนี่ย มันไม่ได้ soft นะครับ เอ็น ดี ซี อ๋อไม่ใช่ เอ็น ดี ซี นะครับ อ่าเขาเรียกอะไรนะ อ่า ชิโนครับ ชิโน ชิโน เวลามันมานะมันต่อเลยนะครับ มันไม่ได้มากับ soft start ของเครื่องนะครับ soft ตัวนี้มันจะสั่งมาจาก ซี พี ยู เดี๋ยวรอดูขึ้นตรงนี้นะ เห็นไหมครับ มาแล้วครับ เห็นไหม เนี่ยมันเปิดเองเลยครับ เราไม่ต้องไป เราไม่ต้องไปนั่งเลยว่าจะ ต่อโหลดไหมไม่ต่อนะครับ มันจะทำงานเองของมันเลย นะครับ ก็ มี รีวิวให้ชมประมาณนี้ ครับ ส่วน ส่วนเรื่องอื่นนั้นมันก็ จะมีเซ็นเซอร์พัดลมของพวก soft start ที่ผมออกแบบ สามสี่ วันก่อนนะ ก็จะก็จะมีเหมือนกันพวกนั้นนะครับ เครื่องนี้จำกัดโหลดได้ตั้งแต่ ห้าร้อย วัตต์ขึ้นไปก็ก็จำกัดได้นะครับ ตั้งแต่ ห้าร้อย วัตต์นะครับ จำกัดได้ตั้งแต่ ห้าร้อย วัตต์ถึง แปด เค นะครับ ที่จริงเนี่ยผมใส่ ไอ จี บี ที สิบสอง ตัวนะครับ สิบสอง ไอ จี บี ที ในบอร์ดนะ แต่เครื่องนี้ผมใส่แค่สี่ ก็คืออาจจะเห็นผมไป test ตู้เชื่อมวันนั้นนะผมใส่สี่ตัวครับ ที่ว่าลองวันนั้นนะนะ สี่ ไอ จี บี ที นะครับ ถามว่าร้อนไหมก็อุ่นๆ ก็ เริ่มอุ่นเป็น เป็นอุ่นค่อนข้างที่จะร้อนธรรมดา เหมือนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มันทำงานทั่วไปนะครับ แต่เราใส่ ให้มันครบ มันก็จะ run ได้ แปด เค อยู่แล้วนะครับ ไม่มีหม้อแปลงไม่มีอะไร บอร์ดก็ เป็นบอร์ด พี ซี บี ที่ผมรีวิวนั่นแหละครับ เป็น พี ซี บี พวกนั้นเลย พี ซี บี เรามองดูมันอาจจะเหมือนบางๆนะ เพราะว่า พอพอพอผมลงตะกั่วแล้วพาดเหล็กพาดอะไรไปนี่มันหนาทันทีครับ เราอาจดูในรูปมันอาจจะเห็นเป็นบางๆ ตัวนี้เป็นโรงงานจีนนะครับ โรงงานจีน เพราะว่าที่ไทยเรา ไม่สามารถทำทูโฮนได้นะครับทำได้แต่เขาก็ส่งจีนเหมือนเดิมนะครับ ก็คือเขารับส่งให้เราเฉยๆนะครับ ไม่มีไม่มีโรงงานในไทยนะครับ เครื่องจักรไม่ถึงนะครับ โอเคนะครับ ก็ มีจอแล้วจอนะครับ อนาคตสมมติว่าผมขายชุดนี้หมดไปแล้ว อนาคตเนี่ยมันจะมี เอ ที เอส ออกมาใช่ไหม ตัวนี้ตัวนี้ไม่ได้มี เอ ที เอส นะครับ ผมจะทำเผื่อไม่หมดแล้วครับ พวกพอร์ตอะไรที่จะไปสั่งอนาคตนะครับ ว่าอยากสับไปเลยเป็น อี ที เอส แล้วก็ถ้าโหลดเกินเหมือนเมื่อกี้เนี่ย ให้สับเป็นไฟบ้านเลยได้ไหมก็มันก็ทำได้นะครับ แต่ผมยังไม่ได้ไม่ได้เขียนอะไรเพิ่มนะครับ ไม่ได้เขียนอะไรเพิ่ม นี่เอาเอาแค่นี้ก่อน เพราะว่า ถ้ายิ่งเพิ่มเยอะเข้าไปอุปกรณ์รอบข้างมันก็จะหนาขึ้นหนาขึ้นหนาขึ้นนะครับ มันก็จะมีบอร์ดนั่นบอร์ดนี้แล้วมันไม่เสร็จสักที นะครับ เราเอาที่มันพอใจลูกค้าว่า เออ พอแล้วก็ test ดีๆก่อนแล้วก็ จัดการเลยครับ เดี๋ยวค่อยรอฟังผลว่า จะอยู่ได้ถึงปีไหมนะครับ ถ้าพ้นปีไอ้พ้นเดือนหนึ่งไม่ก็ก็ถือว่าจบแล้วแหละครับ ไม่ถึงต้องรอ test เป็นปีนะครับ โอเคครับ อ่า มีอีก ถ้าเครื่องมันร้อนเกินมันก็ปิดนะครับ มันจะไม่จ่ายไฟออกนะ ถ้ามันร้อนเกินไป สมมุติว่ามีเหตุการณ์หนึ่งที่ พัดลมเสียอย่างนี้ครับ เนี่ย พัดลมพวกนี้เสียเนี่ย เสียสักตัวหนึ่งตัวไหนก็ได้นะครับ มันก็จะปิดหมดเลย นะครับ ไฟ ไฟตรงนี้จะยังมีนะครับ ไฟตรงนี้ก็จะยังมี ไฟ วี เอฟ ซี ก็จะทำงานปกติ แต่ว่า ไม่มีไฟออกนั่นเราเดาได้เลยว่าต้องมีตัวใดตัวหนึ่งในนั้น เสีย ถ้าพวกนี้ยังทำงานอยู่นะ นะครับ แต่ถ้าพวกนี้ ไม่เข้าเลยก็ให้มาเช็คที่ฟิวส์ ฟิวส์จะเป็นฟิวส์กระบอกนะครับ ฟิวส์กระบอก นะ ตรงนี้ ที่ผมเอาไว้ ด้านหน้าก็คือ เวลาเราเอาไปติดตั้งจริงๆเนี่ย เรามีมิเตอร์อะไรเราก็ จิ้มได้ตรงนี้เลยครับ ไม่ต้องไปวนด้านหลังแล้ววนมาจิ้มอยู่นั่นมันมันลำบากนะครับ เราเอาข้างหน้าง่ายๆเลยสายออกสายเข้าตรงนี้นะครับ เครื่องผมจะไม่มีเบรกเกอร์นะครับ เบรกเกอร์ต้องต้องไปใส่เอง เพราะว่าผมจะเอาใส่ฟิวส์ไม่ให้ฟิวส์นี่ คำนวณมาจากระบบว่าฟิวส์เท่านี้แหละมันพอดีกับระบบ แปด เค แล้ว นะครับ เพราะว่าฟิวส์ใส่เพื่อป้องกันเครื่องนะครับ ไม่ได้มาใส่เพื่อป้องกันไฟ ข้างนอกช็อตนะครับ ป้องกันมันเองนี่แหละครับช็อตมันเองนะครับ ถึงได้ใส่นะครับ ฟิวส์สามสิบสองแอมป์มันจะขาดที่ประมาณสี่สิบนั่นก็หมายถึงว่ามันจะอยู่ประมาณ แปดพัน วัตต์นะครับ โอเคครับผม ครับ สวัสดีครับ